ทุกคนรู้ไหมครับว่าเกาหลีเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เรื่องช้อปปิ้งของกินหรือที่เที่ยวเท่านั้นนะ แต่อีกอย่างที่เป็นของดีของประเทศเกาหลีเลยก็คือศิลปะ วันนี้เราเลยจะพาทุกคนไปเสพงานอาร์ตอาร์ตสถานที่อาร์ตอาร์ตและจุดถ่ายรูปเก๋ๆในกรุง Seoul กันครับ และสำหรับใครที่กำลังวางแผนจะไปเที่ยวประเทศเกาหลีอยู่นะครับ เรามีตั๋วไปกลับเกาหลีแบบฟรีๆให้ลุ้นกับแคมเปญ Double A คิว อาร์ Reward แจกใหญ่ฟินไกลถึงเกาหลี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ข้างกล่องกระดาษ Double A และสะสมแต้มผ่านไลน์แล้วก็เอาแต้มไปแลกสิทธิ์ลุ้นตั๋วเครื่องบินไปกลับเกาหลีได้แบบฟรีๆเลย หรืออยากจะแลกของรางวัลเที่ยวกินช็อปอื่นๆก็มีอีกเพียบเลยครับ ส่วนตอนนี้เราไปดูกันครับว่าที่อาร์ตในเกาหลีเนี่ยจะมีที่ไหนและเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย และที่แรกที่ทุกคนจะต้องนึกถึงกันเลยนะครับ ก็คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะนั่นเอง ซึ่งในกรุง Seoul เนี่ยมันมีหลายที่มากๆนะครับ แต่วันนี้เราจะพากันไปที่นี่ครับผมกับ Leeum Museum of Art ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะสไตล์โมเดิร์น ด้านในคือใหญ่มากนะทุกคน แล้วอาคารของเขานะครับก็ออกแบบมาได้สวยสุดๆ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนด้านในนะครับเขาก็จะมีนิทรรศการจากศิลปินต่างๆนะครับ มีทั้งโซนเข้าฟรีแล้วก็โซนที่เสียเงินนะครับ ถ้าอยากเสพศิลปะด้วยถ่ายรูปเล่นด้วยเนี่ย ก็ขอแนะนำที่นี่กันเลย ที่ต่อไปเนี่ยนะครับ เราจะพาไปย่าน hip hip นะครับ ที่ตอนนี้กำลังฮิตมากๆของกรุง Seoul เลยนะครับ นั่นก็คือย่านซองซูนั่นเองนะครับ ที่ย่านนี้ได้ชื่อว่าเป็นบรุกลินแห่งกรุง Seoul เลย เป็นย่านที่มีกลิ่นอายความเก่าๆ ผสมผสานกับความโมเดิร์นสมัยใหม่นะครับ อาคารหลายๆที่เนี่ยก็กลายมาเป็นร้านค้าเป็นคาเฟ่นะครับ เขาก็ renovate มาจากพวกโกดังเก่าๆนี่แหละ และที่นี่เนี่ยยังมีร้านอาหารร้านของกินเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านโซซดคาเฟ่ครัวซองจิ๋วหรือคาเฟ่แบบ art art อื่นๆนะครับ ถ้าใครชอบเรื่องดีไซน์การออกแบบเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถูกใจย่านนี้แน่นอนครับผม ส่วนที่ต่อมานะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นชั้นหนังสือสูงๆกันใช่ไหมครับ มันคือที่นี่นั่นแหละทุกคนก็คือ Starfield Library นะครับ เป็นห้องสมุดที่ใหญ่มากๆนะครับ ชั้นหนังสือที่เนี่ยก็คืออย่างสูงเลย สูงถึง สิบสาม เมตรนะครับ มีหนังสือมากกว่า เจ็ดหมื่น เล่มนะครับ นอกจากหนังสือแล้วนะครับ อยากบอกทุกคนว่ามันถ่ายรูปสวยมากๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับตั้งอยู่ในโคเอกมอลล์นะครับ หาไม่ยากเลยนะครับ ระหว่างที่เรากำลังเดินเล่นนะครับผมเราก็บังเอิญเจอกับร้านร้านหนึ่งนะครับที่มีขายกระดาษ Double A ด้วย ซึ่งกระดาษ Double A เนี่ยนะครับมีคุณภาพที่พรีเมียมนะครับทั้งหนาเรียบลื่นปริ้นคมชัดนะครับคุณภาพขนาดนี้ไม่ได้มีขายแค่ในไทยแล้วนะครับผมแต่มีขายมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศเลยนะทุกคนเรียกได้ว่าเป็นที่ยอมรับทั่วโลกจริงๆเลย ต่อมานะครับใกล้ๆกับโคเอกมอลเลยนะครับจะมีวัดอยู่แห่งหนึ่งนะครับแบบว่าจริงๆเนี่ยเขาถ่ายรูปสวยมากเลยนะวัดนี้นะครับมีชื่อวัดว่าพงอึนซานะครับเป็นวัดที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีแล้วด้วยใครจะคิดกันครับว่ากลางย่านกังนัมจะมีวัดที่อายุพันกว่าปีอยู่ด้วยมีทั้งวิหารและก็พระพุทธรูปที่สูงมากๆอยู่ด้านในใครที่มาเที่ยวที่โคเอกมอลเนี่ยก็สามารถแวะมาวัดนี้ได้ง่ายๆเลย ตกตอนเย็นนะครับเราก็มากันที่ริมแม่น้ำฮันนะครับมาเดินเล่นดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับขอบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากๆ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากไปเที่ยวเกาหลีเหมือนเราแบบนี้นะครับลุ้นบินฟรีเกาหลีง่ายๆกับแคมเปญ Double A คิว อาร์ Reward แจกใหญ่ฟินไกลถึงเกาหลีเขามีแจกให้ลุ้นทุกเดือนเลยนะและแจกมากถึงร้อยรางวัลอีกด้วยรางวัลละสองที่นั่งรวมมูลค่าสามล้านบาทพิเศษสำหรับแฟนเพจ Walker Talker นะครับเพียงนำโค้ด ดี เอ คิว อาร์ สองสอง นะครับกรอกตอนลงทะเบียนรับฟรีทันทีสิบห้าแต้มใช้แลกสิทธิ์ลุ้นตั๋วได้สิบห้าสิทธิ์เลยนะตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเท่านั้นต้องรีบแล้วนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมแอดไลน์ at double A Thailand ได้เลยชอบที่ไหนหรือมีที่ที่ไหนที่อยากแนะนำเรานะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเราได้เลย